เจนนี่รัชนกและยิวเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแต่งเพลงนะคะที่มีค่ายเพลงเป็นของตัวเองค่ะสำหรับสาวเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นกับล่าสุดสาวเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นควงคู่อย่างยิวฉัตรมงคลนายตำรวจหนุ่มหลังจากทั้งคู่ร่วมกันทำช่องยิวเจน Channel ค่ะแล้วก็ทั้งคู่นั้นเผยคลิป EP ที่ 6 ยิวเจน Q&A ถามตอบ 20 คำถามถามว่าใครชอบใครก่อนยิวยอมรับไม่ได้ชอบเลยแต่เขาเนี่ยเป็นคนดังที่ไม่ถือตัวเลยนะสาวเจนนี่เองน่ะก็บอกว่าคือจริงๆเนี่ยได้พูดคุยได้รู้เรื่องราวของเขาสงสารเขาเห็นเขาเก่งจริงๆเขาน่ารักผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีอะไรมากกว่าที่เราคิดจิตใจดีแต่เอาแต่ใจหน่อยเขาเป็นคนตลกอยู่ด้วยแล้วสนุกมีความสุขดีเจนนี่ยังกล่าวว่าไม่รู้ว่าใครชอบใครก่อนนะพอคุยกันกับเขาจริงๆเนี่ยความคิดโตกว่าเจนนี่อายุมากกว่าเขาเนี่ยแต่จริงแล้วเลือกที่จะฟังเขาเพราะว่าเขาพูดเรื่องจริงที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเขามีทัศนคติที่ดีแล้วก็ให้คำปรึกษาดีช่วยเหลือดีมากชอบพูดให้กำลังใจจนคิดว่าเราจะมาร้องไห้ทำไมมีความสุขมากขึ้นทุกอย่างดีไปตามที่เขาพูดคุยกันเรื่อยๆจนพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนกัน